สี่องค์กรชาวไร่อ้อยเข้าขอบคุณคณะครม.อนุมัติเงินอ้อยสด แปดพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท เงินช่วยเหลือตัดอ้อยสด เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยละครับ วันนี้นะครับมีข่าวสารมาแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับทราบกันนะครับ หลังจากที่มีการอนุมัตินะครับเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่ตัดอ้อยสดส่งให้กับทางโรงงานน้ำตาลนะครับเป็นจำนวนเงินนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันอ้อย รวมทั้งสิ้นนะครับ แปดพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ หลังจากที่มีการนำเรื่องนะครับเข้าคณะที่ประชุมครม.ครม.มีมติเห็นชอบนะครับ อนุมัติเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสดนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านสี่องค์กรชาวไร่อ้อยนะครับและตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับได้เข้าไปขอบคุณคณะรัฐบาลนะครับโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับได้เปิดโอกาสให้ทางผู้แทนชาวไร่อ้อยนะครับเข้าพบในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับณที่ทำเนียบรัฐบาล ทั้งนี้นะครับในส่วนของตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับได้ขอให้ทางรัฐบาลนะครับสนับสนุนโครงการเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสดส่งให้กับทางโรงงานเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ และให้เพิ่มวงเงินนะครับสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดนะครับในฤดูการผลิตปีต่อไปนั่นเองครับ ทางตัวแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับได้กล่าวว่า หากทางรัฐบาลนะครับดูแลชาวไร่อ้อยดีนะครับท่านก็จะได้รับเสียงจากพี่น้องชาวไร่อ้อยเป็นจำนวนมากอีกด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับผู้แทนชาวไร่อ้อยทั้งสี่องค์กรนะครับประกอบไปด้วยในส่วนของสมาคมชาวไร่อ้อยนะครับแห่งประเทศไทยสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสานและสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งได้เข้าพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีและนายสุริยะจุงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมอีกด้วยนั่นเองครับ ทางด้านนายสรวุฒิเนืองจำนงนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีนะครับนายเอกพัฒน์นะครับวงสุวรรณเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับขอบคุณทางรัฐบาลนะครับที่ได้อนุมัติวงเงินจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันอ้อยเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองตามโครงการการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ